ด้วยค่ะ
พี่ครับ เมื่อกี้มือไปถือกันปิดอันอัน
เขากำเขากำเขา
ไม่เป็นไรก็
อันนี้ไหม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ลงได้เปิดแล้วได้เลย
ก็ลงสี่นาที
โอ
เหมือนเดิม
นั่นแหละไม่เป็นไร้ครับ
ยพากันไปทายญี่ปุ่นเบิดบ่มีผู้เฝ้าเตา
ก็จะได้สองคลิป
หนูขออนุญาตตักอันนี้
ใหม่ ใหม่ครับใหม่แล้ว
โอ้ตักแนวกิน
ประเทศไทยยุคเจริญ
กินข้าวแล้วก็กินแล้วก็พักผ่อน
พ่อพ่อคะ
ตั้งไซดีละ
อันนี้คือ
ตั้งนี่
คนหน่อย คนหน่อยหิวเขาวมาทุกทางเลยครับ
อันนี้คอซิเมน
มื้อนี้เป็นอหย่างบ่รู้บ่
จมจมไปจมไปหิวเขาวไว้ตลอดเลย
พ่อแม่ดูข้างหลังนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แพงนะ
โอ้ขอบคุณครับพ่อ
บ่เป็นตาแพงเด้อพื้นก็หิว
หิวมาสุดทางแต่ละคน
ขอบคุณนะครับ
มันต้องได้โหลด
แต่ละคนถามหาแต่แนวกินเขาปั๊มเถาะเขาปั๊มเถาะ
ข้าวเกือบ ข้าวเกือบสว่าง
ขอบคุณพ่อเดนะครับ ที่พักแล้วก็อาหารวันนี้นะครับข้าวจี่ฮอน
ขอบคุณสหายนะครับขอบคุณสหายเที่ยวดี
พ่อเพิ่นย้านลูกไปอั่นไปหาที่พักอยู่
ลมอย่าผึ่งมาเดี๋ยว
ที่พัก
ๆค่อยเป็นเซียวก็พอเติมนะครับพ่อเด
และอาหารนะครับ
วันนี้มีคนหายไปในเฟรมนะคะก็คือแม่แหม่ม
มาพ่อ มากินด้วยกัน
แม่แหม่มน็อกเอาข้าววันนี้
เออ แม่แหม่มน็อกเอาแล้วครับแม่แหม่มน็อก
ปกติแม่จะต้องชวนคนอื่นกินข้าวนะคะ
โอเคครับ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ปิดเลยค่ะ
ค่ะ
กินรวด
ปิดโลดปิดเลยปิดเลยค่ะปิดเลย
กินรวด
บ๊ายบายค่ะพ่อพ่อแม่แม่เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ
พอดีพอดีว่ากินรวดมานะ
ที่งานอ่าลานเบียร์บ้านฉัน
อืม
บ่เป็นบ้านหนูเด้อบ้านซื้อร้านเพิ่น
สรุปบ้านไผ
เซอร์ไพรส์ชุดใหม่ด้วยนะคะ
ซื้อร้านเพิ่น
โอเค
ชุดใหม่ด้วยนะคะจากพี่แอนอรดี
นั่นว้าชุดเนียนเลย
มงใหม่ ชุดเพชรใหม่
ใหม่แล้วอันนี้ก็
อันนั้นพี่แอนค่ะ
อันนี้ก็ใหม่แล้ว
ใหม่
อันนั้นอันนี้น้องบีค่ะ
พริก ใหม่อีหลี
อันนี้อันนี้สิเป็นไหมอีหลีนั่นอีกแล้วโอ้ยพอ
ไม่อีหลีค่ะอีแล้วค่ะ
พี่มันกินไม่ได้แล้วข้างหลังน่ะบ๊ายบายค่ะ
พอพอพอออกออกออก ออกออก
บ๊ายบายค่ะ
กินได้เดี๋ยวเอาขูดออก
กิน
เอาช้อนขูด
มาหนูลงเอง
กินเหมือนเดิม
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะเพิ่งได้สองนาที
เอาก็ปิดก่อนแล้ว
เพิ่งได้สองนาที
ใส่ไอ้ตังไว้บ่
ตั้งไปข้างหลังค่ะ จะเป็นการถ่ายคลิปมิติใหม่นะมีถ่ายด้านหลัง คนอื่นถ่ายข้างหน้าถ่ายไปเลย
เขาลงไปเพิ่นกับบ่เบิ่งดอกมันเจ้าอยู่
เบิ่งคือเก่า หาลังคนเพิ่นหัวตาออกงานมาดิขี้เอเตอร์นี่หุงข้าวสุกบ่เนาะขี้เอเตอร์มันขีด
พี่ต้อง พี่ต้องคนก่อน
จะลงสี่นาทีค่ะสองคลิป ให้เป็นแปด แต่สองคลิป ให้เป็นแปดนะคะ
ก็รวมเป็นหนึ่งคลิปไง
ตรงไหนงาม
ไม่รวมค่ะทำยังไงรวม
เอาไปต่อกันไง
โอ้ยมันกว่าจะสุก
โอ้นี่ใส่ไฟพอดีแจ้งไฟแจ้ง
อุ้ยไม่อีกแล้ว
เพราะล่ะ เอามากินนะ เอาเราจะไปปิ่นทางอันนั้นจะรู้ทำไม
เอ้ย
อืม
แพ้
เดี๋ยวมันบอกไฟแต่ไฟ
ถ่ายถ่ายคลิปเดียวเลยถ่ายลงคลิปเดียวเลย
นี่นะไฟแจ้ง
เปิดไฟในพอแล้วหนามืด
อ่ะ นี่เฮ้ย
ไอ้แม่แล้วสิบ่กินเขาวอยู่ตรงนี้แล้วหิว
อ๋อมันเห็นโทรศัพท์ไม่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 
เออเดี๋ยวอ่ะ
มามา
อย่าแกล้งกันนะเด็ก
ไอ้
ๆ อย่าดื้อเด้อที่พอดื้อๆได้บ้านเพื่อนได้พอ
โอ้ยกระพือกับพือสิหรอ
บ้านเพื่อนได้พอให้อย่าดื้อเด้อ
อ๋อ
ไอ้น้อพยายามรอบเด็ก
นี่นะครับ
บ้านนี้
มากินข้าวกัน
โอ้ยส่งโอ้
เกี่ยวกับ
ถ่ายคลิปอยู่บอกว่าได้
ปิดคลิปบ่
เออตอนนี้หนูขอสี่นาทีหนูสิลงสี่นาที เพราะว่าอันนั้นมันเดือด
ดูนาทีแล้วนะ
แล้วแต่
เออถ่ายไปเรื่อยครบครบแปดนาทีครบ
เสร็จละ
ไม่ครบ
เอาพี่
เพราะว่ามันปิดก่อน
พี่เอาจิ้มออกใส่ฝากระติบครับ
จิ้มคืออะไรอ่ะพี่
มันฮอน
จิ้ม
งานบ้านไหนเงี้ยอะไรเนี่ย
อืมจบ
ทำล้างโคกก่อน
ฝีมือ ฝีไม้ลายมือนะครับ การนั่นการปิ้งเขาของน้องฮักแพงนะครับ นี่ ข้าวจี่
มันดูแบบภูมิใจมากเลยนะพี่
ข้าวจีค่ะ หนูหันหน้ามาพี่จะถ่ายรูปอันนี้หน่อย อ่ะหนูก็ถ่ายคู่กับข้าวจี่พี่จะถือมันร้อน
อุ้ยไม่เอาหนูไม่ถือ
ก็อย่าถือก็สิมาแตะเฮ็ดหยังหนึ่งสองสามจบ
พี่เอาไว้แล้วเดี๋ยวจะถ่าย
อะไรนะ
เดี๋ยวจะถ่าย
ถ่ายทำไมอ่ะ ถ่ายกับข้าวจี่เหรอ
ใช่
เอาพอเขาว่าไม่พอยับมาให้พอเขาอืม
ทำไมมานั่งนี่
แล้วพี่
เบิ้งเลยอันนี้อันนี้ที่เขาปิ้งนั่น
กระเบื้องสิ
ก็เลย เอามาเทียบ
ถ่าย
พี่ทำถ่าย
กันด้วย
โพด
รูปให้หน่อย
ถ่ายโพดแบบพอ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอานั่นมาเทียบ สิ่งที่ฉันอยากได้กับสิ่งที่ได้ตอนนี้เลย
พี่แม่ พี่แม่วังแรงแมววัง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ฉันหิวเกือบตายเนาะฉันอุตส่าห์ทางนั่งทากินเขาวกี้กี้เขาฉันกินจบ
สิ่งที่ฉันอยากได้
อุ้ยอยากอยากดัง
ดีครับฝากรับชมคลิปด้วยเอานั่นไปนั่งมออีก นั่งมอ
โอ้
มาเคียง
ดีนะตังออกบนแล้ว
โอโลเพลงเลง
ฝากรับชมคลิปด้วยนะครับ
เอาว่าอันนี้มันเป็น.